สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ หลังจากที่ไปฟังพี่นิทัศน์มา นิดหน่อย วิเคราะห์ว่าประเด็นนี้เป็นยังไง หากการนำสืบจะเป็นอย่างไร เหตุการณ์นี้ถ้อยคำนี้ถ้าเป็นผมจะทำประมาณไหน ถ้าฟังหลายคนมาเราต้องให้ความยุติธรรมเขาหน่อย สาวิตรีที่บอกว่าลูกสาวตื่นขึ้นมาไม่เจอน้อง 9 นาฬิกา ไปเจออีกช่วงบอก 9 นาฬิกา 10 นาที ไม่ตรงตลอด คำพูดไม่ตรงก็ไม่ตรงตลอด น้องหายก่อนไฟดับ ถ้าเอาไปประกอบกับคำสัมภาษณ์ ผู้สูญเสียที่สัมภาษณ์หลายช่องว่าตื่นมา 9 นาฬิกา หายไปแล้ว ตื่นมา 9 นาฬิกา 10 นาทีหายไปแล้ว ประเด็นที่จะสู้ว่าขณะน้องหายชัยพลอยู่ที่สวนยางวัด GPS พอเราจะจับประเด็นนี้ ถ้าบอกว่าไฟดับก่อน 9 นาฬิกา น้องต้องหายก่อนไฟดับ ถามว่ามันเป็นอย่างไร วิธีพิสูจน์ในกลุ่มนี้ นำพยาน รวบรวมเข้ามา โดยสรุปแล้วอยู่ระหว่างไหน ในการหาย ตัวที่ตัดปัญหาได้เลย มันอยู่ที่2จุด จุดแรกคือ เขาไปประกาศเสียงตามสาย ไปแจ้งใคร ถามว่าประเด็นนี้เคยสอบไหม ผมไม่รู้ ถ้าไม่เคยสอบ จะไม่รู้ประเด็นไฟดับ อดีตผู้ใหญ่บ้านเคยให้การไหม เรื่องไฟดับ สมมติดับ 9 นาฬิกา แจ้ง 9 นาฬิกา 20 นาทีประมาณนี้ แต่ถ้าจะประมาณเวลาไฟดับได้จริงคือ ผู้ใหญ่บ้านเหมือนมีคนมาแจ้งให้ประกาศหน่อย เขาบอกว่ามีคนมาแจ้งแต่ประกาศไม่ได้เพราะไฟดับ ประโยชน์จากเรื่องไฟดับได้รับแจ้งว่า ให้ประกาศหาน้อง หายกี่โมงต้องหาพยานเหล่านี้ เหมือนท่านทนายกล่าว หากน้องหายก่อน 9 โมง สืบได้จนศาลสิ้นข้อสงสัย ประเด็นอื่นไม่มีปัญหา ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ฝากถึงมารหน้าขาวหรือหนูผี ได้ข่าวว่ามันจะย้ายฝั่ง มึงฟังนะ มึงคิดว่าย้ายมา เขาจะเอามึงเหรอ หนูผีน่ะ น้องทรพี กูถามมึงหน่อย โอ้โห แม่งหน้าด้านทำคอนเทนต์ จะย้ายฝั่งไหม มึงย้ายฝั่งมาน่ะ เขาก็ไม่เอามึงหรอก หยุดทำคอนเทนต์ได้ละ มันน่ะทำคอนเทนต์ว่าระวังหลักฐานเด็ดจะมัดตัวพ่อพระเอก มึงถูกตัดออกจากพยานแล้ว ยังมีหน้ามาพูดอีกนะ สุดเลวจริงๆน้องทรพี ยังมีหน้ามาพูดเรียกยอดวิวอีกนะ มึงน่ะเหมือนหมาตกกระป๋องแล้ว สังคมเขาตาสว่างแล้วมึงจะย้ายข้างมาน่ะเขาก็ไม่เอามึงหรอก ไม่มีประโยชน์อะไรเลยไม่มีประโยชน์ต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลย เหมือนหมาตัวหนึ่งอยู่ข้างถนนไม่ได้มีประโยชน์ต่อรูปคดีอะไรเลย นั่งหอนนั่งเทียนไปวันๆน่ะนั่งพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้หาว่ามีหลักฐานมัดตัวลุง มึงเคลียร์แผ่นซีดีมึงก่อนหนูผี ฝากถึงมึงนะโอ้โหจะย้ายฝั่ง ไม่มีใครเอาหรอก ไปทางไหนก็โดนเท้าน่ะยันไว้ ฝั่งโจทก์เอาเท้ายันไว้ฝั่งลุงก็เอาเท้ายันไว้ มึงสร้างแต่ความเดือดร้อน ยังมีหน้ามาพูดมีหลักฐานเด็ดเล่นพ่อพระเอกแม่นางเอก มึงนี่เลวมากๆคนดีๆเขาไม่ทำแบบนี้หรอก มึงมานั่งด่าพี่สาวพี่เขยเพื่อยอดเงิน อิจฉาเขาทุกอย่างมึงน่ะมีอะไรดีบ้างชีวิตไม่มีอะไรดีเลย มีแต่ความอิจฉาเขาน่ะเขารู้ทันหมดแล้ว ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ตาชาญกกอกได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ตาจะมาบอกข่าวให้กับ FC ได้รู้กันว่าต่อไปนี้ตาจะไม่อยู่ที่กกอกแล้ว ตาจะไปอยู่ที่จำปาดง ทำไมตาถึงย้ายคือความหวังที่เราวาดไว้ ตั้งไว้เราไม่สมหวัง ตาทำใจลำบาก ครั้งแรกๆตาก็จะเข้าไปอยู่บ้านกินข้าวกินน้ำกับยายไปถ่ายคลิปกับยายไปอยู่บ้านกับยายทีนี้น่ะเราผิดหวังตรงนั้น ต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจกันตาก็เลยจำเป็นที่จะต้อง ไปก่อน แต่ตาน่ะยัง ไม่ได้ไปตอนนี้แต่คงไม่เกินเดือนกันยายนตาจะขนย้ายของไป ตาก็มาเล่าให้ฟังก่อน มันก็ลำบากหลายอย่างตาก็เลยมาทำคลิปให้ FC ได้รู้ก่อน ทั้งๆที่ตาก็ไม่ได้อยากไปเพราะเป็นบ้านเกิดเมืองนอน แต่ด้วยเหตุการณ์ที่เราคาดไม่ถึงซึ่งตาก็ตั้งใจนานแล้วว่า ถ้าเบิกความเสร็จน่ะ หรือไม่ได้เบิกก็ตามหลังจากขึ้นศาลเสร็จตาจะทำคลิปคลิปหนึ่งว่าตาจะไปอยู่ไหน ตาจะไปไหนทีนี้น่ะ ตัดสินใจ ว่าจะเข้ามาอยู่บ้านกับยายแต่ต้องมาดูแลบ้านป้าแตน ไปไปมามาบ้านยายทีนี้ก็คุยกันในคืนวันนั้น แต่ลงตัวกันไม่ได้ตาเลยคิดใหม่ ในเมื่อความหวังเรามันพังตาก็ต้องจำเป็นไปอยู่จำปาดง ไปอยู่บ้านน็อกดาวน์ที่ป้าน่ะซื้อให้ใหม่ ถึงแม้ว่าไฟฟ้ายังไม่มีก็อาศัยไฟพลังงานแสงอาทิตย์ไปก่อนที่ FC ให้ตามา ตาก็จะเตรียมสิ่งที่จำเป็นไปก่อน ไปอยู่กับเพื่อนยูทูบเบอร์ได้คุยกันกับยูทูบเบอร์ตาก็กลัวว่าตานั้นจะเป็นโรคซึมเศร้า ตาก็คิดเมื่อคืนเราก็ไปอยู่ตรงนั้นก่อน ก็เลยมาทำคลิปแจ้งข่าวให้ FC อยากให้ตาไปอยู่กับยายคืนดีกับยายตาก็ทำตามสัญญาแต่พอเราคุยกันแล้วน่ะ เรายังไม่เข้าใจกันตาก็จะไปก่อนความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายนิทัศน์ได้พูดไว้ดังนี้ครับวันนี้เรากลับมาดูในเรื่องของหนุ่มรถไถเขาให้การว่าออกจากบ้าน 7:30 น.รับจ้างไถนา แล้วมาทราบข่าวทีหลังว่าตอนที่อยู่ในนาก็เลยไม่รู้เห็นอะไรเลย จริงๆแล้วน่ะมีข้อถกเถียงกันถึงประเด็นนี้ ก็ยังไม่มีความชัดเจนในชั้นสอบสวนหรือเป็นข่าว มีญาติคนหนึ่งคุณดอนน่ะขับรถผ่านสวนกัน ตอนประมาณ 8 นาฬิกาเศษๆพยักหน้าทักทายกันประเด็นนี้น่ะไม่มีการเคลียร์ชัดเจน แล้วพยานยืนยันที่อยู่หนุ่มรถไถที่ฟังมาน่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าเห็นหนุ่มรถไถที่กำลังไถนาอยู่ซึ่งห่างกัน400 เมตรในสายตาคนน่ะจะเห็นจริงไหม เรื่องหนุ่มรถไถ ก็ยังคาใจนิดนึง ก็ดีแล้วที่ไม่ไปให้การเชื่อว่าถ้าไปให้การจะหลุดออกมาเยอะ ถ้าโดนทนายผู้ถูกฟ้องซักไปมา มากๆอาจจะหลุดไปอีกเยอะนะ แม่ของเด็กน่ะก็ไม่รู้เหมือนกัน เราจะมาดูว่าการหายตัวของเด็กน้อยกับหนุ่มรถไถกับผู้ถูกฟ้องมันทะแม่งทะแม่ง ตอนที่เด็กหายน่ะบอก 8:40 น.ถึง 9 นาฬิกา มันจะไปแมทช์ ในช่วงที่ว่า คุณดอนน่ะขับรถสวนกับหนุ่มรถไถ ส่วนผู้ถูกฟ้องน่ะเป็นที่ยืนยันเลยว่า ตามเวลาแรกที่เด็กหาย ผู้ถูกฟ้องอยู่กับกลุ่มเครือญาติวัด GPS แต่ตอนหลังน่ะเวลาหาย ถูกขยื่นมาเป็นเวลา 9:11 น.ถึง 9:49 น.ผู้ถูกฟ้องลงมา ถึงบ้านตอนแยกกัน 9:22 น.รู้ว่าผู้ถูกฟ้องไปวัดประมาณ 10 นาฬิกานิดๆมันเลยมีการจับเวลาผู้ถูกฟ้องขับรถจากบ้านไปวัดกี่นาที พิสูจน์แล้วหายไป7นาทีเขาก็บอกแล้วว่าเวลาที่ให้การกับตำรวจคือเวลากะประมาณนี้ประมาณนี้ไม่มีใครจำเวลาได้เป๊ะๆหรอกเพราะฉะนั้นน่ะผู้ถูกฟ้องพูดถูก7นาทีไม่มีปัญญาที่จะไปอุ้มเด็กแล้วระยะทางที่เดินไปน่ะต้องผ่านทั้งถนนเยอะแยะซึ่งเป็นไปไม่ได้